สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชม คอกไก่นะครับ เล้าปล่อยไก่นะครับ กับบรรยากาศ ฝนตกนะครับ วันนี้ตกทั้งวันเลยนะครับ คอกไก่ของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ หลังบ้านนะครับ ส่วนคอกวัว ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ จะได้ดูแล ดูแลทั่วถึงนะครับ ดูแลได้ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในคอกไก่นะครับ บรรยากาศฝนตก ก็ยัง ทำไม่เสร็จสมบูรณ์ดีครับ ยังเหลือเก็บ เก็บของนะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณแล้วก็จะปล่อยไก่รุ่นไว้ในนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนนะครับ เป็นที่นอน ส่วนตัวนี้ นะครับ ไว้เลี้ยงลูกไก่นะครับ ส่วนใต้บริเวณนี้เราก็ไว้เป็น ที่หลบฝน หรือว่า ไว้วางสุ่มไก่ตัวผู้นะครับ ไว้ชำไก่หนุ่ม ไว้เช็ดไก่เช็ดอะไรก็ไว้ใต้นี้นะครับ เป็น ที่หลบฝนนะครับ หลบแดดหลบฝนให้กับไก่ ส่วนนี้เป็นล็อกผสมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูล็อกผสมก่อนครับ ล็อกผสมมีทั้งหมดเก้าล็อกนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับ เราก็เอามาทำคอกไก่ แต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้นำสายพันธุ์เข้ามานะครับ ยังไม่ได้นำไก่เข้ามา มีเหลือบางส่วนนะครับ นี่เป็นบริเวณ ไว้ปล่อยไก่รุ่นนะครับ อยู่แบบธรรมชาติ ฝนตกหนักมากเลยนะครับ นี่เป็นที่นอนไก่ ส่วนใต้ยุ้งนะครับ ก็เป็นที่หลบแดดหลบฝนของไก่นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนผสมอาหารนะครับ มีโรงสีข้าวอันเล็กนะครับ มีเครื่องบดหญ้านะครับ ผสมอาหารให้ไก่บดหญ้าให้วัวนะครับ แล้วก็ ทำตรงนี้นะครับ บริเวณโดยรอบ ข้างนอกก็เป็น แปลงหญ้าเนเปียนะครับ ก็บดบดให้ไก่ได้ด้วย ให้วัวได้ด้วยนะครับ ส่วนหลังคอกไก่ก็จะเป็นคอกวัวนะครับ เป็นคอกวัว บราห์มันเลือดร้อยครับ ตรงนี้นะครับ ทำประตู อ่าให้อาหารไก่เสร็จ ดูแลไก่เสร็จก็ ออกไปดูแลวัว ต่อได้นะครับ ให้อาหารเติมน้ำ นะครับ แล้วก็จัดการให้ ให้ง่ายต่อการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แต่สำหรับคลิปนี้จะพามาดูเฉพาะคอกไก่นะครับ เดี๋ยวคอกวัวพาไปดูคลิปหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น บรรยากาศภายในคอกไก่นะครับ เดี๋ยวล็อกประตูก่อนนะครับ เราก็อิง อิงธรรมชาตินะครับ ให้มากที่สุด ให้ไก่เขาได้อยู่กับ ธรรมชาตินะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็รองน้ำฝนนะครับ ไว้ รองน้ำฝนไว้ให้กับ ไว้เอาน้ำไว้ใช้นะครับ ในคอกไก่นะครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศภายใน ศรีสุขฟาร์มนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ทั้งวัวและไก่นะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ